บัญชีม้าคืออะไร
บัญชีม้าก็คือบัญชีเงินฝากที่เจ้าของบัญชีไม่ได้เปิดขึ้นมาเพื่อใช้งานเอง แต่ถูกมิจฉาชีพใช้เป็นบัญชีหน้าม้า ใช้สำหรับรับเงินผิดกฎหมาย เพื่อปกปิดเส้นทางการเงินไม่ให้เชื่อมโยงไปถึงผู้กระทำความผิดตัวจริงได้
ทำไมบัญชีม้าจึงน่ากลัว
บัญชีม้าถูกนำไปใช้ทำเรื่องผิดกฎหมายหลายประเภท ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อประชาชนและระบบเศรษฐกิจเป็นอย่างมาก เช่น การหลอกลวงของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ การหลอกขายของบนโลกออนไลน์ เว็บพนันออนไลน์ หรือนำบัญชีไปใช้สำหรับการฟอกเงินในการกระทำที่ผิดกฎหมาย เช่น การค้ายาเสพติด ค้ามนุษย์ หรือฉ้อโกง
เรามีมาตรการป้องกันบัญชีม้าอย่างไรบ้าง
ปัจจุบันธนาคารแห่งประเทศไทยได้ประกาศมาตรการกวาดล้างบัญชีม้าอย่างเข้มข้น ทั้งการจัดแบ่งประเภทบัญชีม้าตามระดับความเสี่ยง การสั่งห้ามทำธุรกรรมไปยังบัญชีต้องสงสัย เพิ่มการแจ้งเตือนเมื่อมีการโอนเงินไปยังบัญชีต้องสงสัย ในระหว่างสถาบันการเงินเนี่ยจะมีการแชร์ข้อมูลบัญชีม้าร่วมกันครับ เพื่อป้องกันแล้วก็จำกัดความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต
โทษของการเป็นบัญชีม้า
ผู้ที่รับจ้างเปิดบัญชีหรือผู้ที่ยินยอมให้ผู้อื่นใช้บัญชีธนาคารในการรับเงินจากการกระทำความผิดให้ระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ผู้ที่เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อขายให้เช่าหรือให้ยืมบัญชีเงินฝาก ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ สองถึงห้า ปี ปรับตั้งแต่ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และที่สำคัญนะครับ ผู้ที่มีความผิดดังกล่าวจะถูกระงับบัญชีทุกบัญชีทุกธนาคารครับ